นี่ครับ จานจานท็อปโทรมาครับ ให้ไปตามช่างให้หน่อยครับ ว่ามีงานอะไรให้ทำไม่รู้ครับ ที่อำเภอครับ เนี่ย ผมก็ตากฝนมาตามให้นะครับ ช่างหาอะไรไม่รู้ครับ โอ้โทรศัพท์ก็ไม่มี ฮู้ <laughs> เนี่ยครับฝนตกครับ เดี๋ยวมาตามช่างก่อนนะครับ โอ้ย โอ้เอาตกหนักขึ้นเลยวะ ช่างเงี้ยวนะครับ โอ้ย โอ้ ยางมอไซค์ก็ล้นครับ <laughs> นี่ครับบ้านช่าง โอ้กว้างอยู่นะครับ ช่างเป็นหาอะไรไม่รู้ครับ โทรศัพท์ไม่มี อีกคนก็ไม่มี โอ้สองสามคนครับ เอาช่างอยู่ไหนไม่รู้ อาจารย์บอกด่วนด่วนแต่ไม่ด่วนนะครับ เดี๋ยวเรียกช่างก่อนนะครับ เนี่ย อาจารย์ฮอป มีงานด่วน โอ้ยตายโทรศัพท์ก็บ่มี มึงก็นอนอยู่ได้เนาะ เอามาโหห้าจานฮอป มีงานให้เฮ็ดทุ ฝนก็เปียกครับโอ้ย เป็นช่างอะไรไม่รู้ครับ ช่างไม่มีโทรศัพท์โอ้ยตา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 ย <laughs> เดี๋ยว อย่าฟ้าวเฮีย เอาล้างแม่จานฮอปไม่โหห้าเนี่ย นี่ครับช่าง ช่างซ่อมนะครับ ช่างเงี้ยวนะครับ <laughs> เออโอ้ฝนก็ตกมานำให้เนี่ยโอ้ยโอ้ยมากได้ โอ้มาให้กูตกใจหมด โอ้ยตื่นเบิดนึกว่ามาสวบข้ากูแล้วแฮมเลย โอ้ชิบหาย โอ้ย เปล่าเฮียโอ้ยังไม่ได้ซ้ำนะเฮีย โหโหห้ามึงก็ติดเดี๋ยวยังไม่รับ
ใส่นาฬิกาไว้
โอ้ แล้วโหรศัพท์ตายเลยโอ้ผู้ใดก็บ่มี ไอ้ซาร์ดก็บ่มีมึงก็บ่มีบักเงียวเอ้ยบักอิ่มก็บ่มี โอ้นี่ครับดูช่างโอ้ย เอาไม่ใช่เฮียชาตินะครับชุดเหมือนกันเฉยๆครับไม่รู้นัดกันใส่มาเปล่าไม่รู้ <laughs> ตะกี้เฮียชาติสายเตาะนะครับ <laughs> โอ้ยตาย โอ้ ชิบหายอ้าวยังบ่ครบซับทีอะ โอ้ พอดีครับผมมาผมก็ต้องอัดคลิปหน่อยครับ ตากฝนมาทั้งทีโอ้ย จ้างผมสักร้อยนึงมาตามให้คืออ้าวแค่นี้ก่อนนะครับความจำเต็ม <laughs>